สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวี วี่ News อีกครั้งนะคะ โอ้ยดีใจดีใจนะคะ มาลัยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็เป็นมาลัยน้ำใจเนาะมาลัยจาก FC นะคะที่คอย support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ หลังจากวันนี้เข้าไปดูในช่องของ แม่นกนะคะ ที่ นั่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่ง นับมาลัยเนาะแกะมาลัยให้ลูกนะคะ ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เห็นมาลัยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ ก็ดีใจกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นอะไรที่เยอะมาก เพราะความดีความอดทน ความมีน้ำใจ นั่นก็คือนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้มีน้ำใจให้กับทุกคนมีน้ำใจให้กับลูกๆโตเกียวด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโอกาสและการช่วยเหลือบอสบิ๊กนะคะ ถึงจะอายุน้อยแต่ความคิดความอ่าน ความรับผิดชอบ ยิ่งใหญ่มาก จึงเกิดเป็นแรงสนับสนุน เกิดความเห็นอกเห็นใจ เพราะที่ผ่านมานะคะ ชีวิตของบอสบิ๊กก็ไม่ธรรมดา เจอมรสุมลูกใหญ่พอสมควร หนักหนาสาหัสมาก ทำให้ FC ที่ติดตามนะคะ ติดตาม story ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เข้าใจนะคะ เข้าใจหัวอกของลูกผู้ชาย ซึ่งเกิดเป็นแผลในใจ คือทุกอย่างต้องใช้เวลาเยียวยา และทุกอย่างนะคะ ต้องการกำลังใจ จากคนรอบๆข้าง รวมทั้ง FC แฟนคลับด้วย ซึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลือก และก็ทำถูกแล้วนะคะ ใครๆก็เห็น FC ก็รู้เนาะ ถ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช้ความรุนแรงอาจจะภาพอาจจะออกมาไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลือกที่จะยอมถอยออกมาแบบแมนๆ สำหรับ แอดก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ความจริงคือความจริงเนาะ คนดีขยันขยันนะคะ งานเงินก็ปังๆ อยู่แบบ อายุ หมายถึงว่าอายุยังน้อยเนาะทำได้ขนาดนี้ก็ดีสุดแล้วนะคะ สู้ต่อไปเพื่ออนาคตของตัวเอง เพื่ออนาคตของลูกๆสักวัน มันจะผ่านไป ไม่มีเราเขาก็อยู่ได้ ไม่มีเขา เราก็อยู่ได้ด้วยเช่นกันนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดซึ่งตอนนี้ก็ มีแม่นกนี่แหละนะคะที่ เข้าเป็นแม่ที่เข้ามาโอบกอดลูกในยามที่ลูกเจอปัญหาชีวิต เนาะก็เป็นกำลังใจสำคัญที่คอยดูแล ทุกอย่างให้ลูกก็คือเป็นทุกอย่างให้ลูกนะคะ แม่นกเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกำลังใจสำคัญเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะแล้วก็อีกหลายคนที่อยู่รอบกายรวมทั้งสมาชิกโตเกียวมิวสิกและ FC แฟนคลับ คอยเป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ยัง support นะคะ support เรื่อยมา support มาตลอดไม่ว่าจะเป็น คอนเสิร์ต เล็กๆหรืองานรับเชิญหรือการ live streaming นะคะทุก EP เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า บรรยากาศในการที่แม่นกนะคะแกะมาลัยให้ลูกชายนะคะมีความสุขแค่ไหนนะคะ เนาะเรามาดูพร้อมๆกันสำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
<laughs> มีคนอยากเข้าช่องฉันนะคะ
เป็นหรอ ใช้ฟิลเตอร์บ่น่ะบ่กล้องนี่บ่
บอจ้าเป็นคนสวยอยู่แล้วมันจำเป็นต้องใส่
กล้องนี่บ่เข้ากล้องฟิลเตอร์บ่มีฟิลเตอร์
เอามันก็บ่ได้ปะ จะไปเมนขั้วอีก ผู้หนึ่งซาผู้หนึ่งเฮ็ดบ่ไหวได้นี่
กันไกลอยู่ไส
จมเด้
กันไกลให้แหน่
ฮะ กันไก่อยู่ในหันกันไก่
หันไปทางเจ้าเลยมัน
ซื้อ10 อันกันไก่ก็เฮีย10 อัน
ฟิลเตอร์หมอมันแล้ว
ไปเสร็จแล้วแนวล็อกไว้อยู่ บ่ได้ไปซื้อซ่าเขียวตามกับนอกเต็มที่ผู้ฉันก็นั่งเก็บ
เนี่ย
ซื้อมาแล้วไม่กินอ่ะ ไม่กินแล้วไม่ทิ้งขยะ
โอ้ยติดใส่เงินเลยนะนี่มันจะออกยังไงนี่
โอ้
งงมาก
คิดใหม่นะคะโอ้ย
อยากเงินขาดอย่างเดียว
ราคาเดี๋ยวจะฟังเฮ็ดหยังกันไก่
ยังไงไม่ได้ค่ะ
เขาติดเลยเหรอ
ใช่
อุ้ย
ก้าวร้อนเลยค่ะ
นี่สิ มันก็ขาดสิ
อ๋อยังไงได้อยู่
เจนจิลาสุวงศ์สวัสดีค่ะการบัญใจคนสู้ชีวิต
กำลังใจ
ใจ จ้ะ
จากใครเนาะขอเงินเนี่ย กำลังใจแล้ว
มันยังทับไป
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ
อุ้ยอ้ายเขาถามว่าโสดไหม มักเสียงหัวเด้อเขาบอกว่าอุ้ยอ้ายโสดเหรอ
โอ้ยอัน
ไม่จะถามจริง
ตาบอดในเด้อจ้าขนาด
ไม่จะถามฉันถาม
ลงหัว ขยับเข้ามามันโอไก่เกิดการตั้งมุมก่อนไอ้ตัวหูจักหมองหูจักมุมว่าง
เธอฉันเอาแค่นั่งหน้าฉันแต่เธออยากเสนอหน้าเข้ามานั่งกับฉันเองจ้า
ว่างไงคือตำแหน่งจุด
ตำแหน่งอย่างนี้จริงๆตำแหน่งของฉันต้องเป็นแบบนี้จ้าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นค่ะ
และที่จุดโลกนั้นหูจักบอจุด
เท่านั้น เท่านั้น
00น่ะอยู่ใส
บรู
เอาขยับเข้ามาอีก
อยากเข้ากล้องใคร ก็อยากตั้งกล้องยองเองก็ได้เด้อเอาไปหากระเป็นเธอแล้วเนาะเป็นฉันแล้วเนาะเป็นบ้าบอกให้ตั้งหัวแล้ว
หนึ่งการว่างนะนนนี่ขยับเข้ามา
ฉันนั่งของฉันอยู่แล้วเธอคนอยากขยับเข้ามาเธอควรวิ่งเข้าหาฉันฉันวิ่งหาเธอ
บ่แมนหมายถึงว่ากล้อง
กระซางกล้องฉันก็ตั้งไว้ของฉันอยู่แล้ว
ยับเข้ามาสิแม่
สิไม่ยากหยังจะตั้งกล้องเองติล่ะโทรศัพท์ตัวเองก็มีอ่ะ
ฟิลเตอร์หมอกหน้าจอแตกค่ะ
กระซางลอยโพดพูดเออมือหนึ่ง
หน้าจอโทรศัพท์ข่อยแตกแล้วพี่น้อง
ตอนแรกดีๆฟิล์มแตกอย่าเรียกร้องความสงสารจากใครครับไม่ใช่นักร้องเขาไม่ให้หรอกจ้า
อุ้ยแรงมาก ทุกคนมีใครสงสารไหม
เหมาะแต่ ไออเมซอนแค่นั้นแหละไม่มีหรอกบ้านฮักนู่นฮักนี่น่ะ จะเรียกร้องอย่างกะนั่งก้มหน้าก้มตาที่งานไปจ้ามือละเศร้าจ้า
กินไม่ซ่อนไหนวะ
ไม่มีสิทธิ์นั้นค่ะ
อาจจะตามบักได้ปะ
กับพ่ได้จ้าถ้า FC มาเสือกินกับไม่เป็นย่ากินละจ้า
ว่าเขินอุ้ย
พูดขึ้นไปร้องเพลงคุณน่ะแต่อยากได้มาไล่อ่ะน่ะ
เสียงตัวนี้ขาดให้
อุ้ยเขาอุ้ย นี่มันขาดเด้อ
เขาวางแผนมาแล้วว่ามันต้องแก้ได้
แล้วมึงบ่นทำไมอ่ะ
โอ้เจ้าหันละย่านยุหัน
มึงอะไรจมน่ะน่ะ
ไปกินอะไรวะ
บ่ยังบ่รู้ฮ้อนสิตายไปกินอีหยังคะ
ได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวมาได้ อัน30,000บอกว่า ให้ใส่น้ำนี้
มันไล่จากไหนบ้านสั่งบ้านสั่งไหนบ่มีดอกมาไล่น้ำเขา
คือเด็ก คือเป็นพ่วงเป็นปุ่มเป็นพ่วงแท้
เอานับให้ลูกให้เต้าไป
อันนี้ไหมคือเป็นพุ่มเป็นพ่วงแท้
บ่มีมาไล่น้ำเขาดอกบ่ข่อยนะนั่งก้มหน้าก้มตาไปจ้า บ่มีดอกบ้านฮักนั่นบ้านฮักนี่นั่นสงสาร เหตุงานงกๆจ้า
อย่าติดไข้หวัดกันเด้อเอิญเห็นลูกติดแล้วหลายคนแล้วค่ะวะพันนี้อันตรายพะนะ
ข่อยเป็นเพราะแอร์ข่อยคิดว่านะ
ฮะ
แอร์
เพราะอย่าง
ก็แอร์ หูตึงบ่
เพราะว่าอากาศน้ำคาอย่าไปโทษอันเออย่าไปโทษหยัง
ก็อากาศร้อนด้วยไง
กาละก้อนนั้นนะคือนอนเอก็ว่าเป็นหยัง
อ่ะมันเพิ่งมาเป็นมันเพิ่งมาความรู้สึก
โอ้ย แต่ตลอดอายุไข40 ปี50 ปี4,000 ปีคือว่าเป็นหยัง
โอ้บ่คือเธอดอกเป็นวัดตลอด24ซิลิโคนซิลุนแล้วจ้าสปอนเซอร์เข้าด่วนนะจ้า
มันถึงพอได้อีดีนี่โอเค
ของแต่แกะบ่ได้บัดนี้โทรไปให้ไผดีเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อมุเจ้าพิจารณาแน่ถ้าเงินมันขาดเขาบ่รับแลกโอ้ยติดกาวดิอุ้ยติดกาวซิลิโคนบ่ อุ้ย
แน่นมาก
ได้เหรออุ้ย
ยายให้มันสิขาด
ขอบคุณหลายๆจ้าแต่ของจมแมงสิละแกะมันมีวิธีแกะของมันอยู่
อาเมนผู้เจ้านะแว่นตาอยู่ใส
บ่ต้องจานเขาเฮ็ดให้สู้วันนี้บอสบิ๊กไปหาลูกแมนบอจ้าน่าจะใช่เนาะไม่รู้ว่างเวลาตรงกันบ่ แต่สิ่งหลายอย่างมึงจะเอ้ยตัวลูกใครเลย เป็นคนดีแล้วมันอยู่ยากใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมตอบฉันมาสิ
ก็ไม่รู้สินะ
บทไหนอ่านเนี่ยอ่านมันจบเลยนะบทน่ะ
ก็ไม่รู้สินะเงินขึ้นเงินนกกี่ขึ้นแบบบุ๊บบุ๊บ
บอกมือเปื่อนนี่ก็ได้ว่าให้กำลังใจกูดีๆเนาะ
$1,000แล้วตอนนี้
ทกสทั้งถามหาอยู่ อุ้ย ทำไมอ๋อนี่รุ่นเก่า
นี่ดี
มันว่าขาด จิตใจไม่ดีเลยอะ
ได้ยินข่าวว่าจะเป็นครีเอเตอร์คนขยันเหรอสิว่าขยันจังได้ค่ะมื้อละ100 200โพดผุนจ้าโพดอีหยัง ทายอันติดผนังกับโพดลง แล้วบ่เบิ่งบ่เช็คหนังหนาว่าแหล่บ่แหล่
เอาฉันเป็นคนเรียวๆฉันไม่
กะเลี้ยวอยู่หมายถึงว่าคนอื่นถ่ายคนอื่นแบบว่า
ได้แบบ กระซาง
หน้าแหลงสิเม
กระนาเลยก็ยอมรับแล้วแหละถ้าหน้ามันจะใสไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์หรอก
มันเป็นกับกล้องด้วยค่ะหนึ่งกล้องโบ้ราณ
โอ ก็5 ปีแล้วแม่
โมโตโรล่านุ่นรุ่นสมัยโบราณ ก็ต้องเช็คกล้องก่อนมุมกล้องได้บ่
บอจำเป็นจ้าเขาจะเอิ้นมาคนขยันบ่จ้า
เอียงซ้ายเอียงขวาแต่งแน่บางรูปก็ได้
บอแต่งหาว่าข่อยมาใส่ฟิลเตอร์เอฟเฟกต์ข่อยก็เป็นจังซี่แล้วข่อยไปแต่งถ้ารูปใดที่มีเอฟเฟกต์สวยๆน่ะคือโทรศัพท์คนอื่นนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ ได้ว่าแต่หมายถึงว่าให้เอียงกล้องให้มันตรงเป็นมุมหน่อย
อย่างน้ำกูเลยกูลอยกูคลิปผู้เด้อ
<laughs> ก็
มึงได้ซ้ำกูบ่มือนึงลอยคลิป
จะเป็น creator ที่กระเซียว ไม่ใช่ creator คนขยัน ไม่ได้ง่ายๆนะ
บ่
ไม่มีใครได้
ป้าบอกเขาแต่ผู้ใดเขียนมาให้กูนี่
คันบอกขยันนี่ดี
ไม่หมายถึงอะไร
พี่มาร์คให้มาไง
อีมามโนแล้วเขาเฮ็ดมือละ100คลิปเองเกือบตาย
พี่มาร์ค อ่านเมนเนี่ย
จ้าสวัสดีค่ะยกที่3มาแล้วจ้าน้องอีอ้ายคุณย่านกชาร์จแบตไอ้หนึ่งแล้วเด้อ
ก็ชาเตรียมมาจ้าช่วย
เมื่อไหร่
ก็ชาไปตั้งแต่รอบก่อนไง
ไม่ต้องชาร์จอีกโมเมนต์แล้วชาร์จแล้วจบเลยเด้ ที่เราไม่ใช้มันก็นี่เด้
มันเหมือน
อ๋อมันก็แบตมันก็เสมอเป็นคือกัน
มันเสื่อมสภาพบ่
มันไม่ได้เสื่อมแต่มันก็เป็นระบบมันเป็นสีเนาะ
อยู่ตั้งกันสองก็จะยุงกันทุกคนเบิ่งไรขอได้ลายเนี่ย
บ่ต้องไปเบิ่งของมันนะมึงเจ้าเด้อ เบิ่งของข่อยผู้เดียวพ่อที่โตนข่อยเนี่ยติปข่อยก็บ่ได้มีอันนั้นได้ติปมาไล่ออนไลน์ข่อยยังบ่ได้นำหมู่อยู่
เอาบ่500
บ้าบ้าบ้า500มันก็ยืมอีก300ดิ
ให้เอา300เท่านั้นนะ
เอาก็เป็น800เป็นบ้าบ่อันนี้ก็ยังไม่เคลียร์ฉันเลยฉันก็มีหนี้เหมือนกันนะ
มีอะไร
เนี่ยเยะอย่าพูดถึงพูดไปช่วยไม่ได้อย่ามาพูดอย่ามาถาม ไม่ต้องไม่อยากรู้นะซอยเหลือยังบ่ได้นะ เอาเงินฉันมาแค่นั้นจบ
เอาเนี่ย
แกะโหลดไงนะเห็นซิลิโคนเหรอ แล้วก็เพิ่นก็สวยไง
สาวยโสธ
เพิ่นก็สวยอยู่ขอบคุณมากค่ะมาลัยน้ำใจหน้าเวทีแล้วก็ช่อดอกสวยๆให้กับน้องบิ๊กนะคะเก็บไว้มันไม่น่าใจมันจะเอ้ย
ร
มีน้ำใจขึ้นมาดอกมือ อันใดเป็นอันใดชีวิตสู้ไปบิ๊กเอ้ย สู้ไปนั่นตัวอันใดก็ได้ ปกติเราอยู่ผู้เดียวเขารีดผู้ได้นี่
ยังก่อน
ปกติฉันรีดผู้ได้นี่
รีดยัง
รีดเงิน
โอ้ย ไม่เห็น
เพื่ อความสวยงามเอาผ้าทับใบเนาะเป็นบ้าไปจะมารีดโดยตรง
ของเจ้าบ่
ถ้าฉันมือเงินฉันนะฉันรีดแบบละเอียดเลยแหละ
อันนี้ให้
ไฟอ่อนๆแกะมันได้ก็จ้าอย่ามาโยนในฉันจ้า
บ่จ้า จะน้ำกันค่ะ
เอาสุดเหนียวแล้วกัน ขอบคุณมาลัยจากแม่แม่พี่ๆน้องๆ FC นะคะรักน่ารักทั้งหลาย
อันมินเนี่ย ว้าย700คนบางแล้ว
ปูตาลโอ้แมนหนูตาลนิชตา
การเชื่อมต่อขาดข้อง
เออไม่เป็นอหย่าง ไฟเมื่อไหร่ บ่ขันออกไปนอกบ้านในใส่บ่ได้อินเทอร์เน็ตนี่ถ้าเติมเงินให้ฉันนะเนี่ย
เป็นอะไรบ้าง
จะไปจ่ายรายเดือนเลยไหม
ไปคาเฟ่ไหมที่สวยๆอ่ะ
ไปไหม ไปไหมโอ้
ตอนนี้ไงบอก
นี่ไงเงิน <laughs> ไปขายของ
นี่ไงเงิน
เออ
ก็ไปค่ะ
แล้วไปชุดนี้ไหมชุด เขาเรียกว่าอะไร ชุดอันหมักกะแลง
โอ้ยบัวใครคำ
ย้อนหลังเอาเขายังไม่ได้ทายเลย มาขายขำยังนะเป็นคนสวยฮะมันเก่งแล้วก็สวยนะ บุเดียดปะนี่
เดียดอีหลี
ไม่กี่มาก็ตอนค่ำมันนี่ล่ะไปไร
ข่อยอยากละอันไปไล่ยวนน้ำง่วนน้ำคุ้ยสิไหม
หนามึงเนี่ยหมออีหลีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดมี location ใครมีบ้านมีงัวมีควายนะติดต่อมาหน่อยนะ ขอนั่งเหยียดขาปวดขา
เดี๋ยว
ฮ้อนก็ฮ้อน หนาหนาวไว้เนี่ย
วันนี้ฉันใช้อันนั้นนะ
ดาล่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่อย่าบอก
โซเอค่ะ เบอร์3ค่ะ
นะ
ค่ะ
เขาขายเขาจ้างมึงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จ้างค่ะแต่
มึงไม่ได้สดได้เสียกูบอกแล้วว่า ดีเคเนี่ยเขาจะจ่ายมึงเขาไปหมดขนาดหมดเลย ดีเค
ว่าแต่ว่า
อย่าให้เขาเจ้าเด้อเขาเจ้าสิบอกเงินใหม่ลูกกูอีก มึงเจ้าติดกระติดโป้เลยบอกพื้นเด้อติดแบบว่าประกาศดึงแห้งมันสิรุดแหละนู่นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนออกมา
700คนมา700คนแล้วเขาว่า
ขอบคุณมากจ้า
โอ้ยถ้าข่อยแช่นี่ข่อยสิขึ้นพันอ่ะแม่ เอาสิ
ก็แชร์ให้ฉันมันจะตายหรือไงกูถามจริง
แล้วเวลาไอ แชร์ของฉันแล้ว
แชร์ได้ฉันไม่แชร์ไปไอเพจฉันปัจจุบันเข้าใจไหม
แล้วทำไมไปลบของฉัน
ก็ฉันให้ครับฉันบอกว่าอย่าเอาอะไรมาแชร์ในเพจฉัน
แล้วมันเกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยวฉัน save จ้ะฉัน save ตัวเองจ้ะ
เปิดเพลงไหนวะ
บ่ได้กูสกี้โทรศัพท์เพิ่งแตกแล้ว ฉันไปเอาโทรศัพท์ฉันมาแชร์ก็ได้ไปงอมดอก ปวดขา